สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ สำหรับสมาชิกที่ตื่นเช้าทุกท่านค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรทราบไหมคะ หัวข้อในวันนี้ ค้นหาวารสารเพื่อตีพิมพ์นะคะ ลงฐานข้อมูล TCI ค่ะ เวลาพวกเราทำอะเนาะ นะ เวลาพวกเราทำวิจัยหรือว่าทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยก็อยากจะตีพิมพ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะตีพิมพ์เนาะ ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเนี่ยที่ไหนดีนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการคัดเลือกนะวารสารเพื่อตีพิมพ์ในฐาน ฐานอะไรคะ ฐานวิทยานิพนธ์ไทยนะคะ ไทย Journal Citation Index เนาะ นะคะ หรือว่าศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยนะคะ เราไปทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้กันสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อว่าบางคนเนี่ย มีผลงานแล้วก็อยากจะตีพิมพ์เนาะ ในสมัยที่ครูหลินเรียนนะคะ นะคะ ในตอนเรียนเนี่ยก็เป็นยังไงคะ คือตอนนั้นเนี่ยเรียนปริญญาเอกเนาะ แล้วก็ทีนี้เขาบอกว่าเราจะต้องมีการส่งผลงานเพื่อตีพิมพ์เนี่ยอย่างน้อย โอ้โห ประมาณสัก 3-4 ฉบับได้นะ จำไม่ได้ แต่ครูหลินก็ส่งไปเยอะนะคะ แล้วก็นำเสนอผลงานเยอะเหมือนกัน ตอนนั้นที่ส่งไปเนี่ยยังไม่ งานวิจัยเนี่ยยังไม่เสร็จเนาะ เราก็ส่งในรูปแบบของบทความวิชาการนะคะ ก็ได้รับการตีพิมพ์นะ วันนี้พวกเรามาเรียนรู้กันนิดนึงนะ เปิดหน้าจอให้ดูแล้วเนาะว่า เราจะเข้าไปที่ URL ไหน แล้วก็คุณหญิงก็จะมาอธิบายรายละเอียดให้พวกเราฟังนะคะ ฝากกดแชร์กันสักหน่อยนะคะ เผื่อว่าใครสนใจที่จะ ตีพิมพ์เนาะ ทำงานวิจัยแล้วอะ อยากจะนำเสนอผลงาน อยากจะตีพิมพ์ วันนี้ก็มาเรียนรู้สักนิดนึงเกี่ยวกับ วิธีการค้นหาวารสารเพื่อตีพิมพ์นะคะ ตื่นเช้ากัน กี่คนคะวันนี้ โอ้โห เยอะเลยนะคะ ก็ 200 กว่าคนเนาะ สำหรับชาว TikTok นะคะ Facebook ล่ะคะ Facebook นะคะ Facebook 3 แชร์แล้วนะคะ ทักทายกันมาได้เนาะ ทักทายกันมาได้นะคะ ฝากกดแชร์เนาะ เพื่อที่ว่า เราแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นในยามเช้าด้วยอะค่ะ เราก็จะมีความสุขเนาะ เหมือนครูหลินเนี่ยเขาถามว่าไงรู้ไหมคะ ถามว่า ครูหลินตื่นมาไลฟ์สดกี่โมงนะคะ ตื่นมาไลฟ์สดกี่โมง ทำไมถึงมีพลังในการไลฟ์สดทุกๆเช้าเลยเนาะ ก็ อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้อะแล้วก็ความรู้ดีๆเคล็ดลับดีๆให้นะคะพวกเรามาดูนิดหนึ่งนะคะเวลาเราจะเข้าไปใช้งานเนี่ยนะคะเราเข้าไปที่ Google ก่อนก็ได้นะคุณมักจะแนะนำให้พวกเราเนี่ยเข้าไปที่ Google ก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันดีต่อใจมากที่สุดเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า TCI Thailand นะคะ พิมพ์หรือยังคะเนี่ยพิมพ์คำว่า TCI Thailand นะพอพิมพ์ TCI Thailand แล้วเนี่ยมันจะมีขึ้น Thai Journal Citation Index Center นะคะ Thai Journal Citation Index Center เราก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะว่าเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษได้นะตรงนี้เห็นไหมคะตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะคืออยู่ขวามือภาษานะคะเราก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะนะให้มันอะไรนะขึ้นหน้าจอภาษาไทยเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยดีต่อใจเราที่สุดแล้วเนาะเวลาครูหลินสอนเนี่ยนะคะสอนเขียนวิจัยเนี่ยครูหลินก็สอนเขียนภาษาไทยนั่นแหละค่ะ นะคะในหน้าจอนี้นะคะจะประกอบด้วยหน้าหลักเนาะ TikTok สามารถที่จะเข้ามาดูทางหน้าแฟนเพจทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วได้นะคะเพื่อให้เห็นอะไรนะคะเห็นกระบวนการเห็นหน้าตากันสักหน่อย พอเข้ามาที่ศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยมันก็จะมีหน้าหลัก นะหน้าหลักเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าอะไรนะหน้าจอรวมทั้งหมดเนาะหน้าจอรวมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะก็จะมีข่าวประกาศนะคะเช่นเพิ่มรอบการอบรมการใช้งานไทโจสำหรับวารสารคือเวลาเราส่ง journal อะค่ะนะคะเราส่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องส่งอะไรนะใส่ซอง นะคะเดี๋ยวนี้ก็ส่งออนไลน์กันหมดแล้วเนาะนะเราไม่พูดถึงอดีตแล้วเพราะมันล้าสมัยแล้วนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ส่งออนไลน์กันหมดนะเราก็ต้องเข้าไปใช้งานในระบบ ไทโจเพื่อส่งข้อมูลออนไลน์นะเขาบอกเขาเพิ่มรอบอบรมให้ลองดูซิ นะเขามีการอบรมนะเราอยากจะเรียนรู้นะคะตอนนี้อบรมเรียบร้อยแล้วเนาะนะอบรมวันที่24ถึง26 28ถึง1เนาะ อ๋อ ล่าสุดเมื่อไหร่ ล่าสุดนะคะ25ถึง27กันยายน นะแล้วก็27ถึง29เนาะห้องบุษกรศูนย์เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ NESTAC นะคะจังหวัด ปทุมธานีเนาะแล้วก็วันที่24ถึง22ถึง24นะคะที่มหาลัยเชียงใหม่เนาะ นะคะถ้าเราอยากจะอบรมเป็นไงคะ ลงทะเบียนอบรมเนาะ ไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันนะ อาจจะเจอครูหลินก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายในการอบรมนะคะ ค่าลงทะเบียนอบรมแบบ onsite 15,000 บาท โอ้โฮ เยอะมาก มาเรียนกับครูหลินดีกว่า ค่าใช้จ่ายในการอบรมนะคะ อันนี้คือสำหรับอะไรนะคะ สำหรับ วารสารนะ เจ้าของวารสาร อะไรอย่างเงี้ย เนาะ นะ สำหรับทุกวารสารที่ต้องการอบรมทั้งมีระบบและไม่มีระบบไทโจเนาะ จำนวน 15,000 บาท เนาะ สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 2 ท่านต่อ 1 วารสาร นั่นก็คือว่าสามารถที่จะเข้าร่วมอบรม 2 ท่านได้เนาะ ชำระเงินก่อนอบรมประมาณ 3-4 เนาะ อันนี้คือสำหรับอะไรนะคะ สำหรับ คนที่อยากจะ อะไรนะ สร้างนะ เป็นแบบเจ้าของวารสารดีกว่านะ คุณหลินว่านะ แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของอยากอบรมก็ได้นะ ค่าอบรมเยอะมากเลย มาเรียนกับคุณหลินดีกว่านะคะ <laughs> คือมาเรียนนี่คือเรียนไม่ใช่เรียนการแบบว่าอะไรนะ สร้างวารสารนะ เรียนวิธีการลงตีพิมพ์ในวารสาร TCI เนาะ ซึ่งจะมีเปิดให้สอน เปิดสอนให้อยู่อะนะคะ ติดตามดู อันนี้ก็จะเป็นประกาศนะคะ ก็จะมีประกาศรายชื่อวารสารที่ถูกคัดชื่อออกเนาะ ลองดูซิ คัดชื่อออกนะ แหม เวลาคัดชื่อออกเนี่ยมัน อะไรนะคะ ต้องประกาศด้วยเนาะ นะ เพื่อให้พวกเรารู้ไง นะ แจ้งรายละเอียดการชำระค่าบริการไทโจ ประกาศรายชื่อวารสารที่ถูกคัดออกจากไอ้เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีประกาศนะ มีกิจกรรม นะคะ กิจกรรมเนาะ การประชุมเพื่อติดตามประเมินผล เห็นไหม อันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวของวารสาร นะคะว่า เอ๊ะ วารสารที่มีเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง คือหน้านี้เป็นหน้าที่แบบ เข้ามาเพื่อเรียนรู้ว่าเขาทำอะไรกันเนาะ พอเกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับก็มีประวัติความเป็นมานะคะ ภารกิจศูนย์ TCI การวิจัยของ TCI นะคะ แล้วก็รางวัลการประชุมอบรม เนาะ ติดต่อศูนย์ ทีเนี้ยสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็คืออะไรคะ ฐานข้อมูล TCI เนาะ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือฐานข้อมูล TCI เกณฑ์คุณภาพของวารสาร นะ ทีนี้เนี่ยเกณฑ์การประเมินคุณภาพวารสารที่อยู่ในฐาน TCI เนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่า เราจะตีพิมพ์ลงวารสารเนี่ยฐานไหน ฐานไหนนะคะ เราก็เข้ามาดูนะคะ เกณฑ์การ ประเมินคุณภาพนะคะ วารสารที่อยู่ในฐานข้อมูล TCI นะ เราเอาล่าสุดเลย เราต้องรู้ก่อนนะว่า เอ๊ะ เราจะตีพิมพ์ฐานไหน ถ้าเป็นฐาน 1 เนี่ย เขาเรียก TCI ฐาน 1 นะ มันจะยากที่สุดอะเนาะ เกณฑ์ลงมาก็จะเป็นฐาน 2 ฐาน 3 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกณฑ์รองนะคะ มีลิงก์ไหมเนาะ อันเนี้ยเราก็ต้องดูมันมีทั้งหมด 3 ฐานนะคะ มีทั้งหมด 3 ฐาน เราก็ดูว่า เอ๊ะ เราจะตีพิมพ์ฐานไหนดีเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เขาบอกว่าให้มีผลงานตีพิมพ์สักฐานหนึ่งเนาะ ฐาน 1 หรือฐาน 2 ฐาน 3 ก็ได้นะ เราก็แบบ เออ อยากจะง่าย ๆ หน่อยเนาะ ก็ตีพิมพ์ฐาน 3 ไปเลยก็ได้นะ เราก็เลือกวารสาร นะ การประเมินนะ ทีนี้เราจะเลือกยังไงล่ะคะ เมื่อกี้เรา overview ให้ดูแล้วเนาะว่าเราจะเลือกตีพิมพ์ยังไง เราเข้ามาดูรายชื่อวารสารนะคะที่อยู่ในฐานข้อมูล TCI ตามทันไหมคะ เราเข้ามาดูรายชื่อมาดูที่ฐานข้อมูล TCI รายชื่อวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูล TCI จะเห็นว่ามีรายชื่อวารสารนี่เยอะมากๆ เยอะมากๆ นะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆ คือยังไม่ได้กดไอเนี้ยต่อไปนะ เยอะมากๆ เนี่ยคือดูยังไงครูหลิน หนูไม่เห็นเห็นเยอะเลยนะคะครูหลินว่ามันเยอะมากๆเนี่ย1,114 journal เห็นไหม เราสามารถที่จะ export ได้นะ export แล้วก็ทีนี้เนี่ยjournal ที่มัน active อยู่ เวลาเราแบบสำนักพิมพ์ที่มัน active อยู่แล้วกันนะ พูดง่ายๆนะ active อยู่นะ แล้วก็ TCI เนี่ยมันก็จะมีฐาน 1 ซ้ายมือนะ Tier 1 Tier 2 Tier 3 ฐาน 1 ฐาน 2 ฐาน 3 ก็คือฐาน 1 เนี่ยคุณภาพมากที่สุด รองลงมาก็คือฐาน 2 นะ ฐาน 3 แล้วก็ยังไม่อยู่ในฐาน สมมุติว่าเราเป็นสายสุขภาพเนี่ย เราจะลง TCI ฐาน 3 แล้วกันนะ ฐาน 3 นะคะ แล้วก็เราก็คลิก Health Science นะ นะ Health Science เห็นไหมคะ มันก็จะมีชื่อวารสารเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะถ้าเราอยากจะแบบ แบบยากๆหน่อยนะ เราก็คลิกฐาน 1 เอาฐาน 2 ออก มันก็จะขึ้นให้เราเนาะ Health Science นะคะ Subject Area นะคะ Subject Area ลองดูซิ อยากจะแบบว่า Health Professional นะคะNursing Nursing เห็นไหมคะ มันก็จะมีง่ายไหม ง่ายไหมพวกเรา ง่ายมากเลยอะ คือเรา อันนี้คือเราค้นเลือก ค้นหาวารสารก่อนเนาะ จะเห็นว่ามี 64 journal เอาลงไปฐาน 3 พอ ฐาน 3 Health Science นะคะ แล้วก็กลุ่มของ Nursing พอ สมมติว่าสายพยาบาลนะ โอ้โหนะ ฐาน 3 นะคะ ฐาน 3 ฐาน 3 1 journal เองอะเนาะ ฐาน 3 นะคะ แล้วก็Nursing ล้วนๆนะ เราลองดูนะคะ ก็จะมีวารสารของแพทย์ แพทยสารทหารอากาศ สมมุติเราจะอยู่นะ เราจะ ไม่ใช่เราจะอยู่ เราจะลงตีพิมพ์ในวารสารเนี้ย เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ พอคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดจำนวน publication นะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ show more นะ เว็บไซต์นะ คือเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะว่า เอ๊ะเว็บไซต์ที่อยู่ในฐานไทโจเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็เป็นยังไงคะ เราเข้ามาดูนิดหนึ่ง นะ PDF นะคะ ตัวอย่างงานที่เคยลงตีพิมพ์เนี่ยเป็นยังไง เนาะก็จะมี manuscript template คือสิ่งที่ดูเนี่ย manuscript template นี่คืออะไรรู้ไหม สมมุติว่าเราถนัดอ้างอิงแบบ APA เนาะแล้วเราไปลง journal เราที่เขียนอะเป็นแบบ APA เพราะว่างานวิจัยของเราเป็น APA แล้วทีนี้เนี่ย template เขาใช้แบบไหนล่ะ เออ template เขาจะมี template อยู่เนาะ template อยู่เห็นไหม นะคะ template อยู่ แล้วก็เขาก็จะมี manuscript นะเราก็ลองไปดูว่าเอ๊ะเขาเนี่ยมีการนะคะแบบ มีเขาเรียกอะไร assumption นะ assumption ก็คือแบบ อะไรนะข้อตกลงเบื้องต้นในการตีพิมพ์นะรูปแบบการจัดหน้าเป็นยังไงนะคะ การอ้างอิงเป็นยังไงนะคะก็จะมีวิธีการอยู่อันนี้เขาใช้การอ้างอิงแบบ Vancouver เห็นไหม Vancouver เนาะ เออเราก็เข้าไปดูได้เข้าไปดูได้ เนาะ template เข้าไปดูได้ นะเรากลับมาที่ตรงนี้นิดหนึ่งกลับมาที่ตรงนี้ เมื่อกี้เราบอกว่าฐาน3นะ ฐาน3นะคะโอ้โฮมันน้อยจังอะฐาน3อะ เนาะเราอยากจะดูสักฐานสักฐาน2กับ3แล้วกันนะเผื่อชีวิตมันดีขึ้นนะ แล้วก็ Health Science นะคะแล้วก็ไปที่เอาคุณครูบ้างดีกว่านะคุณครูบ้างดีกว่าเพราะว่าคุณครูก็ coaching กับครูหลินเยอะเนาะเอาไม่เอา Health Science แล้วนะคะเอาด้านอะไรนะคะเอาด้านSocial Science นะ แล้วก็คลิกมาดูซิ นะคะNursing ไม่มีอะ ที่เกี่ยวกันนะ Biochemistry นะคะ Management Chem คือเอาที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดอะว่าเขามี ฐานไหนบ้างนะคะ มันก็จะเป็นแบบฐานเฉพาะทั้งนั้นเลยนะSocial Science แล้วกัน เราก็อาจจะต้องเข้าไปดูอะค่ะ Art and Humanity นะคะ ไปดูว่าเอ๊ะงานอะไรนะวารสารไหน subject area ไหนที่ใกล้เคียงกับงานวิจัยเราจะเห็นว่าจะมีงานวิจัยที่ขึ้นมานะฐาน2นะฐาน2คือถ้าเห็นชื่องานวิจัยต่างประเทศเนี่ย นะคะก็คือบอกได้เลยว่า ตีพิมพ์แบบอินเตอร์ เนาะเราอยากจะได้งานวิจัยไทยอะทำไงอะงานวิจัยไทยอะนะเขามีให้เราไหม นะ นะคะเขาก็ ไม่มีให้เลือกเนาะถ้าเป็นไทยเนาะไม่มีให้เลือกนะคะ ไม่มีให้เลือกทีนี้เรามาดู พอมีฐาน2ฐาน3แล้วเนาะเรามาดูสักฐานหนึ่งดูสิ อ๋อก็ไม่ได้เยอะนะ นะคะโอ้โฮไม่ค่อยอ๋อมันมี next นะคะ next นี่ NIDA นะคะ NIDA นะคะ next นะคะเราก็เลือกมาสักฐานหนึ่ง สักฐานหนึ่ง ได้แล้ว educational นะคะวารสารบริหารการศึกษาอันนี้อยู่ในฐานไหนพวกเรา อยู่ในฐาน2ก็พอได้นะฐาน2ก็พอได้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูวารสารนะฐาน2แล้วเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา พอเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะคะเราก็เข้าไปดูนะคะว่าวารสารของเขาเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างแบบฟอร์มรูปแบบการเขียนแบบเสนอบทความตีพิมพ์คำแนะนำในการเสนอบทความเห็นไหมคะเราก็สามารถที่จะเลือกวารสารได้เลย นะเลือกวารสารได้เลยเห็นไหม Journal Education นะคะวารสารบริหารการศึกษาและการนิเทศ เนาะ เราก็เข้าไปดูเนาะเข้าไปดูฐาน2นะคะก็จะมีเยอะแยะมากมายเราก็จะเลือกสักวารสารหนึ่ง เวลาเราตีพิมพ์ลงวารสารเนี่ยค่ะ งานวิจัยหนึ่งเรื่องนี้เราสามารถที่จะตีพิมพ์ลงวารสารได้หลากหลายมากเลยเนาะ ได้หลากหลายมากเลย เพียงแค่ว่าเราเข้าไปค้นหารายชื่อวารสาร แล้วก็ดูนะคะว่าเราจะลงตีพิมพ์วารสารฐานไหนนะซ้ายมือเนี่ยฐานไหน วิจัยของเราเนี่ยสมมุติว่ามีวัตถุประสงค์งานวิจัยเนี่ย3เรื่องเราก็สามารถที่จะตีพิมพ์ได้3เรื่องนะคะขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการเนาะ วันที่เท่าไร วันที่ นะคุณก็มีสอนเพิ่มเหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะเรียนนะคะอยากจะเรียนวิธีการตีพิมพ์ลงวารสารน่ะค่ะนะคะจะเห็นว่า เทคนิคการเขียนนะคะเทคนิคการเขียนวิจัยเพื่อตีพิมพ์ลงวารสาร TCI นะคะคือไทยอะภาษาไทยอะนะลงตีพิมพ์เทคนิคการเขียนงานวิจัยภาษาไทยเพื่อตีพิมพ์ลงวารสารนะวันที่ 21 พฤศจิกายนสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม นะคะแล้วก็หลักการใช้ภาษาไทยเขียนตีพิมพ์งานวิจัยลง TCI ก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะวันที่ 28 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทีนี้เนี่ย ก็คือฟรีสำหรับนักเรียนที่เรียน 20 วัน ทำวิจัยเสร็จ 5 บทคือใครที่เรียนในคอร์สนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ทักกันมารับลิงก์ Zoom ได้ฟรีสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนนะคะ วิจัย 20 วันเสร็จงานวิจัย 5 บทเนี่ยก็ต้องสมัครก่อนนะส่วนคอร์สนี้นะคะก็สำหรับนักเรียนที่เรียนเขียนตำราโดยใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องก็ฟรีนะคะเราจะมาเรียนรู้หลักการใช้ภาษาไทยเขียนตีพิมพ์ผลงานวิจัยลง TCI นะคะซึ่งคนที่ได้รับเรียนฟรีเนี่ยก็ต้องแบบ เรียนคอร์สนี้มาก่อนเนาะนะเรียนคอร์สเนี้ยเรียนรู้การทำวิจัยใน 20 วัน 20 ขั้นเสร็จงานวิจัย 5 บทนะคะแล้วก็เรียนในคอร์สเนี้ยนะคะคอร์สใดคอร์สหนึ่ง ก็จะได้เรียนฟรีนะใน part ที่เกี่ยวข้องนะเขียนตำราด้วย AI เรียนรู้เทคนิคใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนะคะ 1,990 บาทเนาะ สนใจก็สมัครกันเข้ามาได้วันที่ 21 นี้นะคะใครที่เรียน 20 วันเสร็จงานวิจัย 5 บทเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือ ได้สมัครเข้ามาเรียนแล้วก็รับลิงก์ซูมฟรีวันที่ 21 ทักกันมาได้ทาง inbox ทาง Facebook นะคะ Facebook ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วหรือทักมาทาง LineID @A วงกลมนะคะ writer to happy นะคะว่าหนูได้เรียนในคอร์สนี้แล้วขอรับลิงก์เรียนฟรีก็เข้ามาได้เลยเนาะมีคำถามไหมคะสำหรับเช้าวันนี้เนาะTikTok สวัสดีค่ะนะคะ TikTok สวัสดีค่ะ นะคะ โอเค นะคะ ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้นะคะ เช้านี้เนาะก็เป็นอีกเช้าอีกหนึ่งวันนะคะคุณฟลุ๊กนะคะถามว่าโครงงานบทที่2เขียนเกี่ยวกับการแนะนำเว็บไซต์ที่เราสร้างแอปเราทำเหรอไม่ค่อยเข้าใจนะ แนะนำเว็บไซต์ที่เราสร้างแอป อันนี้ แนะนำเว็บไซต์สร้างแอปนะคะยังไม่มีนะคะ ครูหลินยังไม่ได้สอนเนาะ นะแต่อาจารย์ปอน่ะเขาสอนนะการสร้างแอปพลิเคชันนะเขาสอน on-site เนาะ นะคะ โอเคมีอย่างอื่นไหมมีใคร ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคนละ1แชร์นะคะ คนละ1แชร์เนาะ สวัสดีค่ะคุณออนุมานะคะสวัสดีค่ะคุณดวงรัตน์นะคะแล้วก็สวัสดีค่ะนะคะก็ลองดูสำหรับคนที่อยากจะมีผลงานตีพิมพ์ก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีเวลามีความสุขกับการทำงานแล้วก็มีความสุขกับการเขียนวิจัยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ